รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนสบายดีกันไหมเอ่ยนะครับ วันนี้มาเจอกับครูฟีนะครับ วิชาสังคมศึกษาชั้น ป.2 นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครูฟีก็จะพาพวกเรานะครับไปเรียนรู้กันในเรื่องของรายได้และรายจ่ายของตนเองและครอบครัวนะครับนะ ซึ่งมันจะมีเนื้อหารายละเอียดนะครับ อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อได้เลยครับ ไปเลย เรามาดูในส่วนของรายได้กันก่อนนะครับ รายได้หรือรายรับคือเงินที่หาได้จากการประกอบอาชีพต่างๆนะครับ เช่น เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีอะไรบ้างครับ ในส่วนของอาชีพนะครับ รูปแรกก็จะเป็นชาวนานะครับ มีรายได้นะครับมาจากการขายข้าวนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับเป็นชาวสวนนะครับ มีรายได้จากการขายพืชผักผลไม้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็มีรายได้จากการขายสิ่งของต่างๆ แล้วได้กำไรนะครับ เรามาดูอาชีพที่มีรายได้นะครับ เป็นเงินเดือนกันบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อาชีพอะไรบ้าง หนึ่งนะครับนะ คุณหมอนะครับ คุณตำรวจ ทหาร คุณครูนะครับ หรือนักธุรกิจนะครับ หรือพนักงานบริษัทนะครับ หรือพนักงานที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อ หรือว่าร้านกาแฟร้านอะไรต่างๆนะครับ นักเรียนนะครับมีความฝันนะครับ อยากจะเป็นคุณหมอ คุณตำรวจนะครับ พี่ทหารนะครับนะ หลายๆคนนะครับก็ชอบอาชีพที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับ เพราะว่าเป็นเสรีภาพของเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ สำหรับรายจ่ายนะครับ ก็คือการนำเงินที่ได้นะครับ ไปซื้อสิ่งต่างๆ เพื่อดำเนินชีวิตนะครับ เช่น การใช้จ่ายอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับค่าใช้จ่ายนะครับนะ ในรูปนะครับ ก็จะมีค่าอาหาร ค่าเสื้อผ้านะครับ ค่ายารักษาโรค หรือว่าค่าที่อยู่อาศัยนะครับ สี่รูปแรกข้างบนเนี่ยก็เป็นปัจจัยสี่ก็สำคัญนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ ที่เราสำคัญมากนะครับ ต่อมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าเล่าเรียนนะครับ ค่าเดินทางเหล่านี้นะครับ ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับ ซึ่งเราเป็นนักเรียนเนี่ยเราก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการลดค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ เรามาดูนะครับหลักการในการใช้จ่ายที่เหมาะสมนะครับโดยสรุปนะครับสิ่งนั้นเนี่ยจะต้องประหยัดนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยสิ่งนั้นก็จะต้องมีประโยชน์นะครับเรามาดูอันที่3นะครับสิ่งนั้นก็จะต้องปลอดภัยนะครับซึ่ง3อย่างนี้เนี่ยถ้าเราคิดดีๆแล้วเนี่ยมันก็สำคัญนะครับโอเคนะครับอันนี้โดยสรุปนะครับ เรามาดูรายจ่ายกันบ้างนะครับรายจ่ายนะครับของแต่ละครอบครัวนั้นน่ะ จะมากหรือน้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกในแต่ละครอบครัวนะครับรวมทั้งการรู้จักใช้เงินนะครับของคนในครอบครัวนะครับถ้าคนในครอบครัวเนี่ยใช้เงินไม่เหมาะสมก็จะทำให้รายจ่ายเนี่ยมากกว่ารายรับนะครับซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาตามมานั่นเองนะครับแต่ถ้าทุกคนเนี่ยสมาชิกทุกคนนะครับรู้จักการใช้เงินอย่างประหยัดนะครับนะซื้อของที่จำเป็นนะครับเฉพาะที่จำเป็นนะครับก็จะทำให้ครอบครัวเนี่ยมีเงินเหลือจากการใช้จ่ายซึ่งส่วนนั้นเนี่ยก็จะเป็นเงินออมนะครับหรือว่าเราสามารถนำเงินออมเนี่ยไปใช้เพื่อการลงทุนนะครับหรือว่า ซื้อของที่จำเป็นมากๆนะครับนะหรือว่าซื้อของที่เป็นรางวัลให้กับตัวเองนะครับโอเคครับ ในอิสลามของเรานะครับอิสลามเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการแสวงหาปัจจัยยังชีพนะครับหรือว่า ริสกีนั่นเองนะครับนะซึ่งนะครับถ้าเราประกอบอาชีพที่ฮาลาลสุจริตนะครับเราก็จะได้รับผลบุญนะครับหรือว่าเราเป็นนักเรียนเนี่ยเราได้รับ ผลบุญนะครับถ้าเราตั้งใจเรียนใช่ไหมล่ะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของการประกอบ อาชีพนะครับอัลลอฮ์นะครับก็ได้ ให้นะครับนะความรักกับผู้ที่ประกอบอาชีพ ที่บริสุทธิ์และอาชีพนั้นเนี่ยจะต้องเป็นอาชีพที่ เขาคนนั้นเนี่ยที่ประกอบอาชีพนั้นเนี่ยรักอย่างเช่น ครูฟรีนะครับนะรักอาชีพครูนะครับอัลลอฮ์ก็จะรักครูฟรีในการทำอาชีพครูเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ครูยกตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับสำหรับนักเรียนนะครับคิดว่าจะประกอบอาชีพอะไรหรือว่านักเรียนเนี่ยเรียนอยู่ใช่ไหมล่ะครับนักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนนะครับผลบุญให้กับการเรียนหรือว่าการประกอบอาชีพนะครับนะโอเคครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับเราก็ ไปเอาหนังสือเล่มนี้มานะครับแล้วก็เปิดไปหน้าที่112นะครับนะ เรามาดูโจทย์กันพร้อมๆกันเลยนะครับบันทึกข้อมูลของครอบครัวตนเองลง ในแบบบันทึกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวครูอธิบายให้นะครับ ในแบบบันทึกนะครับนะก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับนะเช่น นะผู้บันทึกนะครับเราก็ใส่ตัวเรานะครับแล้วก็จำนวนสมาชิกในครอบครัวมีกี่คนเราก็ใส่ไปนะครับประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ในส่วนของรายได้ประจำของครอบครัวนะครับ นักเรียนก็สามารถเขียนอาชีพที่คุณพ่อคุณแม่เราประกอบนะครับแล้วก็คือบันทึกรายได้นะครับหลักของครอบครัวนะครับ ต่อมารายได้เสริมนะครับนะ เราก็สามารถใส่ลงไปได้นะครับ อย่างเช่น ขาย ผลไม้นะครับ เราก็ใส่ได้นะครับ ต่อมานะครับ รายได้ของครอบครัวที่จำเป็นต้องจ่ายทุกเดือนอย่างเช่น ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็ต้องจ่ายเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ส่วนวิธีการประหยัดนะครับนะเราก็ สามารถ เขียนมานะครับนะตามความเข้าใจของเรานะครับ เราประหยัดยังไงเราก็เขียนมานะครับสั้นๆเนาะ และอีกหน้าหนึ่งนะครับก็คือหน้า 118 นั่นเองนะครับนะหน้านี้นะครับก็ให้พวกเราเนี่ยเขียนเครื่องหมายกากบาทลงในวงกลมนะครับ หน้าข้อความให้สัมพันธ์กันนะครับ ก็คือ มันจะมีอยู่ 5 ข้อนะครับ ก็ให้พวกเราทำ
เรามาดูตัวอย่างนะครับข้อที่1นะครับแนวทางการตัดสินใจซื้อสินค้าที่ดีนะครับวงกลมที่1นะครับ ซื้อไปก่อนเหลือแล้วค่อยเก็บ วงกลมที่2นะครับแบ่งสะสมเงินก่อนใช้จ่ายนะครับ สิ่งไหนนะครับสัมพันธ์นะครับ เราก็สามารถกาลงไปได้เลยนะครับโอเคครับ สำหรับการบ้านแค่นี้นะครับ
สำหรับนักเรียนคนไหนนะครับที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับนะอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูฟรีและก็กด Subscribe นะครับของช่องของโรงเรียนนะครับ หรือว่าช่องของครูฟรีด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้อัลลอฮ์คุ้มครองครับสลามุอะลัยกุมครับ